สวัสดีค่ะนักเรียนครูมะเหมี่ยวนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในหัวข้อการทำประโยค passive voice ให้เป็น active voice นะคะ แต่ก่อนที่จะมาเรียนนะคะ กดติดตามให้ครูด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าคุณครูจะได้ทราบว่านักเรียนก็อยากเรียนวิชาภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การทำประโยค passive voice ให้เป็น active voice นะคะ ก็คือการที่ทำให้ประโยคที่เป็นผู้ถูกกระทำเปลี่ยนมาเป็นประโยคผู้กระทำกิริยานั้นเสียเองนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับว่าประโยค passive voice คืออะไรใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะรู้จักกันแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำยังไงให้ประโยคนั้นกลายเป็นผู้กระทำกิริยาเสียเองนะคะมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ตัวอย่างประโยคที่ครูจะพูดถึงต่อไปนี้นะคะ ก็คือประโยคว่า The book was written by John. The book was written by John แปลว่า จอห์นเป็นคนเขียนหนังสือนี้ขึ้นมา นักเรียนสังเกตที่คำว่า was นะคะ was written ใช่ไหมคะ was ก็คือเป็น verb ช่องที่ 2 ใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่า written ก็แปลว่าเขียนเป็น verb ช่องที่ 3 ทีนี้เวลาเปลี่ยนนะคะ นักเรียนก็จะต้องเอา John ผู้ถูกกระทำมาไว้ข้างหน้านะคะ John ไว้หน้าประโยคเป็นผู้กระทำกิริยาเองค่ะ John ทีนี้แล้วยังไงต่อ จะเห็นว่าคำว่า was ใช่ไหมคะ was แสดงว่าตรงนี้หนูต้องใช้ verb ช่องที่ 2 ทีนี้เอาความหมายของ verb ช่องที่ 3 เมื่อกี้นะคะ เขียน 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 ช่อง 2 คืออะไร คือ wrote ใช่ไหมคะ W R O T E ฉะนั้นเวลาทำเป็นประโยค active voice คือผู้กระทำกิริยานักเรียนก็จะต้องเปลี่ยนเป็น John wrote a book นะคะ John wrote a book. John wrote a book นะคะ ง่ายๆ แค่นี้เอง จบแล้วค่ะ อันนี้ถ้าอยากเรียนต่อนะคะ ก็คุณครูมีสอนภาษาอังกฤษใน YouTube นะคะ มีคลิปสาระภาษาอังกฤษดีๆ เยอะแยะเลยค่ะ เข้าไปกดดูได้นะคะใน YouTube ช่องอังกฤษครูมะเหมี่ยวนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษนะคะสำคัญกับชีวิตเราแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมตั้งใจเรียนอังกฤษนะคะ